จอดนอน มันหลับไปแล้ว กำลังเดินทาง พาห้องนอนผมไปอยู่ในหุบเขา หุบเขาข้างหลังเนี้ยเดี๋ยวจะต้องอ้อมเข้าไป อ้อมเข้าไปนะบ้านนาผักก้ามอยู่หลังหุบเขานี้ เดือนนี้เดือนเก้า วันที่ยี่สิบหกได้ ฝน หมอก ไอ ครบ อันนี้ห้องนอน
หักซ้ายหักซ้าย หักซ้ายหักซ้าย
เอามาทำต่อที่นี่
ตรงนี้เหรอ
เอาเอาวางไปก่อนเถอะเต๋า โอเค
อันนี้แกสวยเนี่ยเหรอเนี่ย
นี่แหละมุมนี้ล่ะมุมนี้ล่ะทางนี้เลยพอแล้ว พี่หนูนี่ว่าไงอ่ะ
เอ้าตรง
ดีเออเออ อันนี้อันนี้คือ ที่เอามาจอดทำต่อนะต้องทำต่อแต่จะจอดจริงๆเอาไปจอดฝั่งนู้น ไอ ห้องนอนผมจะไปอยู่ฝั่งนู้นนะ แต่ตอนนี้เอาจอดตรงนี้ก่อนเพราะต้องทำต่อยังไม่เสร็จ เมื่อคืนฝนทั้งคืนเหมือนกัน ฝนตกทั้งคืน ไม่รั่วนะทดสอบ ไม่รั่วไม่ซึมเข้าห้องนอน ก็ถือว่าโอเค เดี๋ยวต้องมาเก็บงานอีก งานมุ้งลวดยังไม่เสร็จ เอ่อ งานอีกนิดนิดหน่อยหน่อยก็ยังไม่เสร็จ ต้องเพิ่มเติมอีก พลังงานแสงอาทิตย์ก็ยังไม่ได้ติดตั้ง ต้องลากมาติด ต้องลากมาที่นี่ก่อนนะ มาทดสอบ ทดสอบฝน ของจริงนะ ฝน เมื่อคืนทั้งคืนฝน แต่ข้างในยังโอเค ไม่รั่วไม่ซึมก็โอเคละ